สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ลูบคมรุ่นเก๋า เสือแบล็คพร้อมปะทะปกรณ์ในศึก ONE ลุมพินี ร้อยสามสิบเจ็ด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ เสือแบล็ค ท.พราน สี่สิบเก้า มวยหมัดหนักสายดุดันที่กำลังฟอร์มพุ่ง อาสาเข้าเวรแทนคนไม่ยอมคนเสกสรร อ.ขวัญเมือง ที่ถอนตัวเพราะป่วยกระทันหัน เพื่อทดสอบพลังบู๊กับเจ้าของฉายา ขวัญใจเด็กช่องปกรณ์ พี เค แสนชัย ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ในศึกใหญ่ปิดท้ายปี ONE ลุมพินี ร้อยสามสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ไฟต์นี้ถือเป็นการปะทะของสองขาบู๊ต่างยุคระหว่างเสือแบล็ค นักสู้เชื้อสายกะเหรี่ยงวัย ยี่สิบแปด ปีจากเพชรบุรี ผู้กำลังไต่อันดับด้วยฟอร์มสุดร้อนแรง และปกรณ์จอมเก๋าวัย สามสิบห้า ปีจากสมุทรปราการ ผู้มาด้วยประสบการณ์และลูกล่อลูกชนเฉพาะตัว เสือแบล็คกำลังอยู่ในโมเมนตัมสุดปังหลังโชว์ฟอร์มชนะเอกฉันท์สองไฟต์ติด ทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย โดยเฉพาะผลงานเด่นใน ONE ลุมพินี ร้อยสิบสี่ ที่อาศัยท่ายากเล่นงานแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน ก่อนต่อยอดด้วยการหักดันหนึ่งในตำนานมวยไทยสายบู๊อย่างเสกสรรมาได้ในศึก ONE ลุมพินี ร้อยยี่สิบหก ขณะที่ปกรณ์คือจอมบู๊ระดับตำนานเจ้าของรางวัลนักมวยดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยปี สองห้าห้าหก และอดีตแชมป์ลุมพินีปี สองห้าห้าเจ็ด โดยหลังจากเบนเข็มไปทำหน้าที่ครูมวยในประเทศญี่ปุ่นอยู่พักใหญ่ เขาตัดสินใจหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด และสร้างความฮือฮาทันทีเมื่อปราบราฟฟี่โบอิกแบบไม่ครบยก ก่อนในไฟต์ต่อมาจะพลาดท่าต่อฟาบิโอเรอิสในศึก ONE ลุมพินี เจ็ดสิบแปด ซึ่งกลายเป็นแรงผลักดันให้เขากลับมาในครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าความเก๋าไม่มีวันหมดอายุ ศึกครั้งนี้จะเป็นเสือแบล็คที่กำลังมาด้วยความมั่นใจเต็มพิกัด เดินหน้าเก็บสถิติชนะต่อเนื่อง หรือจะเป็นปกรณ์ปล่อยที่เด็ดความเก๋าแผนแก้เกม และชั่วโมงบิน ดับฮอตรุ่นน้อง แฟนมวยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง